นี้บังเอิญเราได้รู้จักเขา
ครับ
รู้จักเขาแล้วก็เราส่งงานให้กัน ส่งไปส่งมาเลยกลายเป็นเชื่อใจ
อ๋อ
ทีนี้ ทีนี้งานเขาเยอะ เวลาเรามีงานน้อยปุ๊บเข้าไปแล้วเราก็ไม่มีที่แล้ว เราไม่มีงาน เราไม่มีรถแล้ว เราก็ต้องเที่ยวหารถที่เป็นรถที่เป็นเจ้าของเองอ่ะ เขาเรียกเถ้าแก่น้อย เถ้าแก่น้อยเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีเครือข่ายไว้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการรถปุ๊บเนี่ย เราจะโทรหาคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะส่งรถมาให้เราเลย
อืม
ประมาณนั้น เรามีหน้าที่หางานอย่างเดียว ทุกคนก็วิ่งกูเข้ามาหาครูมาศรีหมดเลย
อาจารย์จะลงโซเชียลนะ
อืมใช่ช่วยวงการรถ
ครับ ไม่ลงครับ เขาเรียกว่า
เดี๋ยวนี้นะ
เป็นบันทึกเฉย
ครับ
คืออาตมาเคยอยู่อยู่รถทัวร์มาเดี๋ยวนี้เถ้าแก่รถทัวร์แย่แล้วยิ่งมาเจอโควิดเนี่ยเขาเลยเบนเข็มเขาจะมาเล่นรถเนี่ยขนส่งเนี่ยหัวลากเนี่ย
ใช่ ค่ะค่ะ
เริ่มเริ่มมาหันมาหลายหลายเจ้าแล้วนะเริ่มจากเคลียร์รถทัวร์ทิ้งแล้วก็มาเล่นขนส่ง
เพราะรถทัวร์มันไม่มีคนขึ้นแล้วไง
อืม
คนก็คนที่มีสตังค์หน่อยก็ซื้อรถขี่เอง แล้ว
รถไม่รถทัวร์เนี่ยหมายถึงรถนำเที่ยวรถสามศูนย์เนี่ยพอพอทัวร์มัน
ค่ะ
drop เนี่ย
อ่า
มันตายเลยนะ
ใช่
สองรอบเนี่ยคือตายเลยนะรถจอดกันระนาว
นี่นี่ที่แหลมนี่ก็ที่บริษัทบางบริษัทเนี่ย ก็เจ๊งเป็นระนาวไปหมดเลย
อืมแต่
มี
อยู่อยู่ได้นะ
ไม่แต่อย่างของเราไม่ได้เราไม่ได้มีรถเยอะแยะอย่างนั้น
อ่ะ
เรามีรถแค่ไม่กี่คัน
ครับ
แล้วก็เราอาศัยรถร่วมมาวิ่งกับเรา
มีรถร่วม
แล้วเรามีงาน
อืม
แล้วเราก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะมีสัจจะ
ค่าจัดการ
มีสัจจะ
อืมมีสัจจะการเงินการเงินมั่นคง
มีเครดิต การเงินไม่ให้เสีย
ครับ
ถ้าเราไม่เสียเรื่องการเงินอย่างเดียวเนี่ย อย่างอื่นจบเลยได้ ได้งานค่ะ
ได้ได้
เมื่อวานนี้ก็ยังคิดว่า โอ้ น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีหรือเปล่า ก็เลยเล่าให้พี่เขาฟัง เอ๊ะ พี่หนูแปลกใจเหมือนกันนะ พระอาจารย์มาทั้งๆที่วันนี้เป็นวันมาฆะพอดี หนึ่งเรื่อง
อืม อืม
เรื่องที่สอง คุย นี่เขาก็แซวแต่เช้าเลยเนี่ยว่าอะไรนะ อะไรนะ อะไร ปากเป็นอะไรนะ
อ๋อ มันเป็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 นตำแหน่งในสมัยโบราณครับ
ขุนหลวง
มีพระมีขุน
อ่า
มีเจ้าพระยานะฮะ สมัยก่อน
ครับ
อันนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าเทียบแล้วก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด ชื่อขุนวาทีไพลีพ่าย
ๆ <laughs> ไปรี
พอดี
เอาเอา
พาย
พอดีเมื่อวาน
เอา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 ให้เขานะ
เพราะ <laughs>
เขามีดาบประจำตำแหน่งเขานะ
เออเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานนี้
ได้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 
อ่า
<laughs> คุณ
เนี่ยขุน
อ่า
ขุนวาลี
วาที
ขุนวาที
วาทีคือการพูด
เดี๋ยว
ศัตรู
คุยเป็นนั่นนะภาษาอะไรนะครับ
อะไรนะ อ๋อ บริษัทหยวน
อ่า
ไพลีไพลีคือศัตรูเนี่ยพ่ายแพ้
หยาง คุณมาสีคุณมาสีหารถไม่ได้
อ่า
วันที่พระอาจารย์จะมาเนี่ยคุณภาษีหารถได้สิบสี่คัน
เนี่ยเห็นไหมขุนวาที
สิบสี่คันกว่าจะหารถได้เนี่ยพระอาจารย์ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
คุณเที่ยว
โอ้
เราคันเดียวยังไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ง่ายหรอก อ่าอ่า
ศัตรูพ่าย
รถเราเลยยังไม่สามารถเอาไปวิ่งกับเขาได้เพราะเราก็มีงานเหมือนกัน
ครับ
เสร็จแล้วหาได้สิบสิบสี่สิบห้าคันแล้ววันรุ่งขึ้นมาต้องการรถอีกแปดคันไม่ได้สักคันเลย
อืม
ไม่มีรถเลยคุณภาษีก็เลย
อืม
ไปเจรจากับเจ้าของบริษัทว่า ถ้าเรา ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้รถเพราะฉะนั้นขอเขาขึ้นราคาอีกห้าร้อยได้ไหม
อืม อืม
อืม
วิ่งจากตลาดวิ่งจากแหลมฉบังไป ไปตลาดไทย
ตลาดไทย อืม
ขออีกห้าร้อยเนี่ยคุณภาษีจะไปเจรจาได้
เห็นไหม ขุนวาทีเห็นไหมมีการเจรจา
เขา เขาก็ไม่เขาก็ไม่เขาก็ไม่ตกลงเขาบอกต้องไปคุยกับ
อืม
ต้องไปคุยกับหุ้นส่วนบริษัทเพราะว่าบริษัทเขาเป็นบริษัทใหญ่เนี่ยต้องคุยหุ้นส่วนต้องคุยเจ้าของเงินคือคนจีน อะไรอย่างเงี้ย